สวัสดีค่ะ จากยายสนนะคะ วันนี้ยายสนก็จะพาพี่ๆน้องๆมารับชมบรรยากาศค่ะ บรรยากาศกับ ฤดูใบไม้ผลิล่ะฤดูใบไม้ผลิวันนี้ก็เป็นวันที่หกเมษายนเนาะค่ะเนาะวันที่หกเมษายนวันแรกของที่ว่าฤดูใบไม้ผลิที่ว่าฝนตกครั้งแรกเนาะค่ะเนาะยายสนก็จะมาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมนะคะพี่น้องค่ะทำไมถึงบอกว่าอัปเดตให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมนะคะพี่น้องคะพี่น้องค่ะเพราะว่า เขตอื่นภาคอื่นเขาอุ่นหมดแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องจ๋าแต่บ้านยายสนหิมะยังกองเต็มอยู่ค่ะหิมะยังกองเต็มอยู่ยายสนก็เลยเออวันนี้ดีใจที่ฝนตกค่ะทำไมถึงบอกว่าดีใจที่ฝนตก ดีใจที่ฝนตก ถ้าฝนตกหิมะจะละลายเร็วดินก็จะอุ่นเร็วนะคะพี่น้องค่ะถ้าไม่มีฝนตกถ้าหิมะละลายนะคะเนาะถ้าสมมุติว่าอุณหภูมิติดบวกนะคะมีแสงแดดอุณหภูมิติดบวกหิมะก็จะเริ่มละลายไปทีละเล็กทีละน้อยก็ ทีละเล็กทีละน้อยแต่ว่าจะไม่อุ่นเร็วนะคะพี่น้องคะถ้ามีฝนตกมาอย่างกันนี้เนาะค่ะเนาะถ้ามีฝนตกมาอย่างกันนี้เนาะค่ะ พี่น้องครับถ้ามีฝนตกแล้วทีนี้ หิมะก็จะละลายเร็วแล้วทีนี้ฝนน้ำของน้ำฝนจะซึมลงไปในผืนดินเนาะค่ะเนาะก็จะทำให้ดินอุ่นขึ้นมาเพราะว่าดินจะเป็นน้ำแข็งมานานเนาะค่ะเนาะดินดินก็เป็นน้ำแข็งเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้าว่าหิมะละลายหมดมีแต่แสงแดดก็จะก็จะ อุ่นช้ามากค่ะพี่น้องค่ะถ้ามีฝนตกอย่างกันนี้น้ำก็ลงไปในพื้นดินแล้วก็หิมะแล้วก็น้ำแข็งนะคะพื้นดินที่ว่ามันเป็นน้ำแข็งอยู่มันก็จะละลายได้เร็วนะคะพี่น้องค่ะแล้วมันก็จะอุ่นได้เร็วยายสนดีใจค่ะที่มีฝนตกค่ะฝนแรกของฤดูใบไม้ผลิเนาะค่ะเนาะฝนแรกเนาะค่ะตอนนี้ยายสนก็มาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวยายสนจะถ่ายบรรยากาศรอบๆบ้านให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไงพี่ๆน้องๆที่เคยเข้ามาแล้วก็อาจจะได้เห็นได้ชมเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่ว่า ฤดูหนาวของเขาเนาะค่ะหิมะก็เต็มไปหมดเนาะค่ะขาวไปหมดตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิก็ยังมีอยู่หลงเหลืออยู่นะคะ ค่ะอันนี้ยายสนก็มาให้ชมเบอร์รี่ค่ะเบอร์รี่อีกสายพันธุ์หนึ่งพวกว่าเดนมาเนาะค่ะเนาะ พวกว่าเดนมาเห็นไหมนะคะ พอหิมะละลายเนาะค่ะพอหิมะละลายเขาก็จะเริ่ม ผลิตดอกผลิตใบขึ้นมาทันทีเลยค่ะ มีความอุ่นขึ้นมาเท่านั้นแหละค่ะ อย่างพวกบลูเบอร์รี่แคนเบอรี่รันเบอรี่เหมือนกันเนาะค่ะเนาะอันนั้นก็จะเหมือนกันพอหิมะ เริ่มละลายเขาก็จะติดดอกติดใบขึ้นมาพร้อมกันไปเลยค่ะพี่น้องค่ะถึงบอกว่าฤดูใบไม้ผลิ ค่ะ พวกผลไม้ที่นี่เนาะค่ะเนาะพวก ต้นไม้ทุกสายพันธุ์ที่ว่าทนหนาวเนาะค่ะเนาะพอ พออุ่นขึ้นมาเขาจะผลิใบขึ้นมาทันทีพวกต้นเบิร์สต้นอะไรอีกสายพันธุ์อีกหลายๆสายพันธุ์เนาะค่ะพอฤดูใบไม้ร่วงเขาก็จะร่วง ร่วงเนาะค่ะเนาะ บางสายพันธุ์ก็คือเป็นต้นสนหนาวกับต้นคริสต์มาสจะไม่ร่วงเนาะค่ะเนาะใบจะไม่ร่วงแต่ตระกูลอื่นจะร่วงเนาะค่ะทีนี้ก็เป็นฤดูใบไม้ผลิเนาะหิมะก็ยังเต็มอยู่เลยค่ะเห็นไหมค่ะหิมะก็ยังเต็มอยู่เลยค่ะยายสนก็เดินลุยเข้าไปที่กอผลไม้เนาะค่ะที่นี่ยัง หิมะยังเต็มอยู่ค่ะ ที่ภาคอื่นประเทศอื่นของเขาเนาะค่ะเขาก็อุ่นขึ้นมาแล้วเนาะค่ะแต่บ้านยายสนยังหนาวอยู่เลยค่ะยายสนถึงบอกว่าทำไมยายสนถึงดีใจที่มีฝนตกลงมาเนาะค่ะฝนตกจะได้ช่วยละลายน้ำแข็งละลายหิมะจุดนี้ออกไปให้หมดเนาะค่ะเนาะยายสนก็จะได้มีได้รับความอุ่นกับเขาสักทีจะได้ปลูกผักปลูกอะไรเนาะค่ะเนาะปลูกผัก อะไรตอนนี้แปลงผักของยายสนก็อยู่ใต้หิมะอยู่นะคะเนาะก็หิมะยังถมหมดอยู่นะคะพี่น้องค่ะ เนาะที่เมืองไทยของเราที่บ้านของเราถ้าไม่อุ่นไม่ร้อนฝนก็ไม่ตกเนาะค่ะพี่น้องขาร้อนอบอ้าวฝนถึงจะตกที่นี่ฝนอยากจะตกตอนไหนมันก็ตกค่ะ เพราะว่าที่นี่ไม่มีฤดูฝนค่ะไม่มีฤดูฝนเขาจะมีฤดูตอนนี้ฤดูใบไม้ผลินะคะหลังจากฤดูใบไม้ผลิเสร็จแล้วก็จะเป็นฤดูใบฤดูร้อนพอฤดูร้อนก็จะเป็นฤดูใบไม้ร่วงพอเป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็จะเป็น ฤดูหนาวค่ะพี่น้องค่ะเขามีสี่ฤดูเนาะค่ะเนาะฤดูละสามเดือนเนาะค่ะไม่เหมือนที่เมืองไทยของเราเนาะค่ะเนาะเมืองไทยของเรามีสามฤดูเนาะค่ะเนาะสามฤดูก็มีฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวเนาะค่ะก็มีฤดูละสี่เดือนนะคะพี่น้องค่ะแต่ที่นี่มีฤดูละสามเดือนเนาะค่ะพี่น้องค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนได้ทำในคลิปหน้าต่อไปด้วยนะคะพี่น้องค่ะอย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะยายสนก็นำบรรยากาศ หนาวหนาวเย็นๆมาฝากพี่ๆน้องๆอีกนั่นแหละค่ะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ